นี่ไปเมืองอะไรกันอะ
โซ
โซ
อยู่โซลใช่ปะ
โซ
อ่า
Yes sir.
ครั้งแรกปะของพี่จิมกับซีครั้งแรกปะที่โซล
Yes, my first time in Korea ครับ
อ๋อ
อันนี้ผมครั้งที่สอง
อ่ายังมี
แต่ ผมอยากกินไส้ย่างเนี่ยไส้ย่างกับไส้กรอกเลือดอันเนี้ยอยากลองกิน
โอ้ ยอันนี้ไม่เคยลองเลยอะ
แล้วก็ เออแล้วเขาบอกว่ามันมีร้านเจ้าดังที่มันเป็นพริกหยวกแล้วก็เขาใส่หมูสับแล้วเขาย่าง
พริก
โคตรโคตรอยากกิน
พริกหยวกเหรอ
พริกหยวก
เออ
น่ากินน่า
กิน
กิน
กินพริกหยวกไม่เป็นอะ
เอาเหรอลองกินอร่อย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  แต่มะเขือเทศที่นี่ก็อร่อยนี่มันแบบ เป็นลูกเขาต้องแบบแกะมะเขือเทศใช่ป่ะแล้วก็เอามาแช่น้ำแข็งเอามาแช่น้ำแข็งแล้วก็ใส่เกลือแล้วพอแล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นแล้วเอาออกมาแล้วก็แบบล้างล้างล้างแล้วก็กินก็คือเวลากัดมันจะดังป๊อก
อ๋อ อ๋อไอที่เขาเคลือบน้ำตาลปะ
แบบ
ใช่ไหม
อ๋อมีเคลือบแบบ
เอาไม่เคลือบเหรอ
เคลือบน้ำตาล
สด
มันถังหูลู่ป่ะ
ๆเหรอ
สตรอเบอรี่หรือเปล่า
เอออันนั้นเอออันนั้นน่ะเค